เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินวิวสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับแปลงนี้วิวสวยมากครับ ด้านหลังนี่ครับเป็นวิวทุ่งนาวิวภูเขาเลยครับมองไปไกลสุดลูกหูตาปลอดโปร่งโล่งสบายเหมาะแก่การพักผ่อนตัวบ้านก็สภาพดีเหมือนใหม่ ด้านหน้าติดถนนลาดยางถนนดีครับเดินทางสะดวกรถสวนกันได้สบายเลยไฟฟ้าประปาพร้อมครับเจ้าของขายแบบลดราคากันจุกๆไปเลยนะครับ แปลงนี้ ราคาดีด้วยบรรยากาศดีทำเลเหมาะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมีบ้านสวยบรรยากาศดีให้เลือกซื้อกันประจำเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีรั้วรอบขอบชิดเรียบร้อยนะครับตัวบ้าน เนื้อที่2งานกับอีก82ตารางวาตั้งอยู่ตำบลเขาขลุงอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ทำเลดีครับอยู่ในแหล่งชุมชนไม่เปี่ยวครับมีเพื่อนบ้าน วิวทุ่งนาครับวิวธรรมชาติสวยๆการเดินทางสะดวกสบายครับใกล้ตลาดใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก ไม่ไกลครับมีไฟส่องสว่างที่หน้าที่ดินด้วยครับไฟทางหลวง บรรยากาศครับ ชิลๆเลยทีเดียวนะครับมองเห็นภูเขาเห็นวิวทุ่งนาสวยๆ เหมาะการพักผ่อนครับท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ดูบ้านก็สายตรงเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ